สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเฮานะครับ มาถ่ายนะครับ สปอนเซอร์นะครับ สม นะครับ สิเป็นสมอย่างนั้นพี่น้องค่อยติดตามเบิ่งนะครับ ถ้าเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับบ่ทันได้ว่างตลาดนะครับ สิเป็นสมไม่นั้น เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งนะครับ ว่าเป็นสมอย่างทีมงาน เดินทางมาจากพุ่นละครับ พี่น้องอยู่ทาง กรุงเทพกรุงไทยพุ่นละครับพระเอกหนึ่งครับ นางเอกจูนกะกำลังติดตามมานะครับกำลังติดตามมาให้กันครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนชุมชนแจนแลนลาดบำรุงนะครับ ลูกดีมนะครับ พร้อมกับคุณกฤษ นะครับ คุณกฤษนะครับ เป็นทีมงานของ เครื่องดื่มกระทิงแดงนะครับ เครื่องดื่มกระทิงแดงนะครับ เพิ่นจะ มาถ่ายอย่างแบบพี่น้องค่อยเบิ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้นักแสดงผมหิวนอนนะครับ ตอนนี้ครับ พระเอกหนึ่ง กับประธานีมา ลูกโจรกับประธานีมาครับ เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้องรอติดตามครับรอติดตาม ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาอยู่ที่โรงเรียน ชุมชนแจนแลนนะครับบำรุงราษฎร์แม่นบ่ครับแม่นครับ เอ้าเว้าผิดครับ โรงเรียนชุมชนแจนแลนลาดบำรุงครับ ผม <laughs> เว้าผิดเว้าถูกอย่าว่ากันเด้อนะครับ เฮามาถ่ายทำนะครับ สปอนเซอร์ตัวใหม่นะครับสปอนเซอร์ตัวใหม่ วิทยาสปอนเซอร์ตัวใหม่นะครับ ลองมาเบิ่งว่าสปอนเซอร์ตัวนั้นเป็นอิหยังนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ อบอุบไปก่อนนะครับ เพิ่นบ่ทันได้ให้บอกนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ทีมงานนะครับ ทีมงานนะครับ ลูกโจกำลังท่องบทนะครับ
พี่โจกับน้องโจ
บอสครับสิเป็นจังไดพี่น้องสิตอบได้หลายเทคอยู่นี่ผมเมืองอยู่เนี่ย
เอากำลังเตรียมตัวเป็นพระเอกหนังเอาลองอ่านเขาไว้ลองอ่านเขาไว้
ครับ
กำลังเตรียมตัว ในกำกับนะครับ ส่วนลูกดีมพร้อม สถานที่ตรงนี้เราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ มือแรกเขาใส่คู่ไว้เบิ้งหมอลำฟรีครับผม
แต่อันนี้หน่อยผมก็ จะดื้อ
เดินทางมาจากกรุงเทพช่วงเย็นดูหมอลำนะครับ
ได้ค่ะ
ไปเป็นนางเอกหมอลำไหมฮะ
ได้เลยค่ะ อยากรำอยู่หน้าเวทีค่ะ
โอ้ยหน้าเวทีถ้าทางจะฝุ่นตลบแน่นอนนะวันนี้
หนีทันไหมคะ ออกไม่ได้ใช่ไหมเข้าแล้วออกไม่ได้
โอเคครับ เดี๋ยวเพียงหนึ่งกับลูกจูนกำลังมากครับ ทีมงานมาแล้วครับ
ได้วางเนี่ย ฮีโร่ไม่ต้องมีพลังพิเศษให้มีใจที่อยากช่วยเหลือก็พอแล้วทุกคน ก็เป็นฮีโร่ได้
เพียงหนึ่งพลังชัย
5 4 3 2ไป
ค่ะฮีโร่นะคะไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษนะคะแค่มีหัวใจอยากช่วยเหลือคน ก็พอแล้วนะคะทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของฉบับของตัวเองได้
ยี ยีครับแต่ยีได้อยู่จริงๆต้องมองกล้องตลอด
ใส่เสียงบ่ได้ครับเพิ่นห้ามใส่เสียง แต่งหน้าครับพี่น้อง
โอ้ นั่นเลือดกบเลยค่ะ
พอจะหลับปุ๊บจิ้มเลย
เตรียมครับผม ทีมถ่ายทำจาก
โอเค มา
โอเค
รอ
speed ครับทวนคำถามพี่เหมือนเดิมทวนคำถามพี่ด้วย
ปิดครับ
เดี๋ยวนะฮะอีสานใช่ไหมครับ
เนี่ยบอกชื่อเป็นอีสานก็ได้อะไร
ทีมงานเราพร้อมแล้วครับผม พร้อมที่จะหลับแล้วครับผม เบิ่งคนนี้ครับผม พร้อมที่จะหลับหรือยังครับ
หลับสองสามเที่ย
หลับสองสามเทีย อันนี้พร้อมที่จะหลับหรือยังครับผม โอ้ครับ ส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
ครับผม
เอาเมื่อกี้ใส่แว่นอยู่เลย
ใช่ก็ได้
ใช้เสียงนะครับโทษทีครับ
พ่อไม่ได้ถ่าย หนูสัมภาษณ์อยู่ถึงเนี่ย